จริงๆอ่ะถ้าน้องเป็นเด็ก ธรรมดาค่ะก็คงจะกระทบ แต่บังเอิญตัวน้องเราก็รู้อยู่เนอะน้องก็ในเรื่องของการจิตหรือในการทำสมาธิอะน้องแตกต่างจากเด็กทั่วไปก็เลยก็เลยไม่ได้กระทบอะค่ะเพียงแต่น้องจะบอกว่าสงสารจังสงสารคนที่แบบมาพูดให้ร้ายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็นกรรมอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวแม่น้องไนซ์นี่แหละเป็นตัวดี ที่สอนลูกแบบนี้ ทำให้ลูกได้บาป มันทำตัวเหมือนกับนางกินจมานวิกา กล่าวร้ายต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใช้ธรรมะลวงลวงโดยไม่ศึกษาอะไรเลย ตัวเองนั่นน่ะจะตกนรก ไปอยู่กับเทวทัต และจะตกนานกว่าเทวทัตอีกเพราะเทวทัตวาระสุดท้าย ยังได้ขอขมาอภัยอภัยโทษต่อพระพุทธเจ้า นี่เธอไม่ได้กลับใจแล้วก็ตกนรกชั่วกับชั่วการ ทำลายพุทธศาสนาเป็นอานันตริยกรรมบวกหนึ่ง คือคุรุกรรมหก ให้สำนึกไว้ด้วย ชาวพุทธไม่เอาไว้หรอก ฟังไอ้แม่มาขี้โม้ ลูกมันน่ะ ไม่ใช่เด็กธรรมดา เป็นเด็กมีสมาธิ ไปดูท้ายคลิปดิต่อจากนี้ ตัดมาให้ดูว่าตั้งแต่มันลืมตาหลับตาลง แล้วก็ลืมตาขึ้นเนี่ย มันได้แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะสมาธิมันอ่ะ ไอฉบับเต็มที่มันมีอ่ะก็ลงไว้ให้ด้วย เดี๋ยวจะหาว่าตัดต่ออีก ดูเอาแล้วกัน แม่มันขี้โม้ขนาดไหน
เลยค่ะ